อันนี้นี่ อืม
โอ้ดอกไม้ มีไฟว่ะ นี่ว่านายก
นี่
ว่า
โซ่มันว่ากันนี่เข้าเลย
นี่ไปนี่ไปอยู่หันบ่
ว่ากันเข้าเลย
ไปเจ้าบ่ไปเจ้าหรือมีอันบ่อยู่หัน
ไป
ไปนายก
สองวันที่ผ่านมาเนี่ยสวบางท่านก็มีการโพสต์แบบเดือดๆอย่างท่านหนึ่งเนี่ยที่ถูกทวิตเตอร์แชร์หนักมากนะคะ
บ่
ก็คือตัวของคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภาออกมาแสดงท่าทีอยู่สองประเด็นด้วยกัน
ลุงขวดเหล้ามาแล้วบ่
แล้วก็ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียชนิดที่ว่าถล่มทลายถล่มบวกถล่มลบคุณผู้ชมไปอ่านเองแต่ตัวของคุณกิติศักดิ์บอกเอาไว้ว่า เมื่อถามว่าเสียงที่พรรคก้าวไกลต้องการให้สวโหวตเห็นชอบประมาณ หกสิบ กว่าเสียง ถึงจะถึง เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบ เสียง
เอาหาที่เดือนเขาบอกอะไร
หรือไม่ ตัวคุณกิติศักดิ์บอกว่าส่วนตัวคิดว่า
แต่มันเสียเงินจะยี่สิบสามสิบล้านไม่ต้องเงิน
เพราะพิธาไม่ต้องเอง หลายอย่างที่สวอย่างพวกตนเองรับไม่ได้ เช่นจุดๆๆก็ว่ากันไป ที่สำคัญดังนั้นทางที่ดีคุณพิธาควรจะรวบรวมเสียงสสให้ได้ หกสิบสามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
คุณเจ้าบ่าวบ่เลี้ยงเราจะจะมากินของเขาจังไดแล้ว หัวน้ำขังบ่ดีติดขัง
ก็เบียดกันได้เกินนะ
ที่ใจเนาะ
ไม่ได้ถือเลขบ่
ใจถือเรียน เก้าเก้ายี่สิบบาทกันสามเท่าไหร่เนาะ
เออเบียดกันเหลือเกินนะ
สิบบาท
ท่านว่าเราถือท่านถือตัวฮะ
บาทนี่แม่ก็บอกตาเฮ็ดงานเฮ็ดงานยาพากบวชไปหันบาทนี่ ไปเบิ่งยาพาบักเดียวไปอยู่ข้างมันอยู่หันละบนเล่นกันอยู่หันละ เลยใส่บักตามาเฮ็ดงานนี่แม่ก็บักตาเป็นแม่ครัวอยู่หันแม่ยาพา
อืม เออ
ตัวไปเบิ่งเพิ่นผู้บ่ฮู้จักว่าเพิ่นมาใจก็ไปเบิ่งว่าเพิ่นพาไปเพิ่นน่ะไปเพิ่นว่า
โอ้มันกดเลยมันกดมันกดหลุมเนี่ยหลุมสิบบาทมันได้บักหลายบาทนึงเพราะว่าโอ้ตาเขาควานสิบหลุมแน่หรอก
นั่นล่ะ มา
แล้วเขาบอกยอมซื้อว่ามันเฮ็ดเอารถเอาเอาไปยังเนาะ
ตานี่ก็เลย ไปซื้อหันอ้อมเนี่ยขอเงินเมียอีกสิบบาทไปซื้อน้ำเย็นน้ำหยังก็ได้พะนะ
มันกดเนี่ยมันข้างข้างข้างคาศอกเป็นหลุมสิบบาทห่างกันคาศอกไหมจะว่าเป็นเรื่องหลุมหนึ่ง
มันก็เฮ็ดอยู่หันนี่นั่นที่เพิ่นเฮ็ดให้
อยู่ในมันเป็นพันเลยกันมันเสื้อดิน หลุมหลุมเราเลิกตั้มดีไหม
ยามนั้นแหละ ก็ก็ไปเฮ็ดให้เพิ่นอยู่พุ่นพุ่นอยู่สวนพุ่นก็เลยมา
อ่าแซ่บครับผม
ก็จะให้ไปเฮ็ดกันล่ะเฮ็ดหยังก็มีแต่บักตาล่ะเฮ็ดเรื่องเงินแม่ก็บอกยังเฮ็ดเบิด
ต้มไก่ต้มไก่นี่ต้มไก่เอ้ยนะ เฮ็ดรถไปเรื่อย
ขายอันบักเดียวทำทาอันกวาดน้ำไปฉีดพวกไม้พวกบักพร้าวเล่นนะ บัดนี้มันพวกอันนี้มันจะควมตะเกียบพวกใหม่ หาบาท คนเดียวของมัน ไปขอเงินน้ำน้ำกลัวน้ำมากินแน่ว่านะก็เป็นผู้ใดนางก็หนาจอดทัด มันบักเร็ว แล้วแต่ก็ทอดกันนั่นต้มเขายาป้ากันโตกทอดทาน กูมันก็นอนอยู่ข้างเนี้ย แล้วอีเหนียวเอาทานมันคนไปขายหมกนะ
ใช่ก่อน
ทาน
พี่หนุ่ย
คนไปทำความสะอาดหันนี้ก็หลายมัน เอาจนเบิดเลยจงไปเอาของยาไปขาย
พี่หนุ่ยก็จังไรนั่นไปทางรักกันนั่นผู้ใดเขาจ้างไปเป็นรักนั่นรักนี่โอ้ยอมเลยขี่กับมวยสันดานขี่กับมวยคือเก่าเนาะ
ขายมันก็ไปเอาเขามาขายให้คุณเลยที่เสียงไปนางลง
หมอส่งเขาเจ้าลิ้นตรวจมันจ้างเห็นนั่นเห็นนี่ไปรักนั่นรักนี่เขาโอ้ขี้ไรอีหนุ่ย
สอง ร้อยสองร้อย ข้าวเจ้าร้อยหนึ่งเป็นสามร้อย ตอนนี้ว่าเอาของมันอยู่มันได้หลายอยู่ เจ้ามันก็ขาย
หมอเขาเจ้าจ้างมาแล้วเนี่ยเขาลิ้นตรวจมันได้แบบเป็นอะไรลิ้นตรวจแล้วเขาลิ้นตรวจไปรักนั่นรักนี่เขาไหม
เขาก็ที่ตนมันหลายที่ตนลูกมันน่ะ มันลูกไปแพ้เขามันในเที่ยเลยล่ะ ผู้ใดเห็นลูกเรียกว่ามันมันเผาทานอยู่ตัดไม้ตายอยู่นี่แหละมันลงแก้นนี่แหละนั่นไป
ซัวอยู่ซัวขวดพี่อยู่เลย
คือว่าจะเออคือว่าผู้ใดจะบ่หูเรียง
เขาจ้างเขาจ้างเขาลิ้นตรวจสร้างมันไปเป็นกระจ้างไปเป็นรักกันนั่นนี่เขาไหม
เดี๋ยวไผผู้ใดอยากมันก็รับไปล่ะมันบ่มีมันก็รับ จ้างกินข้าวจ้างมือไปนอนอยู่เพิ่นมากินยาความดันมันอยู่กับนอน ไขมัน
โอเคนะครับนักกินกันยาวๆนะครับนี่ตุกกับข้าวต้มไก่ครับผม
นะพาไปเอาบุญบั้งไฟเพิ่นจะมาเบิ่งบุญไฟเพิ่นเกี่ยวหัวเพิ่นมานะแล้วเพิ่นก็ไป บุญบั้งไฟแล้ว อันนี้คุณวันที่ยี่สิบสองไปหาหมอขอนแก่น โอ้ยอดก็ไปเว้าเรื่องรถให้เขาจะว่าราคาหลายปานใดจะถามเด้อ
เออไปบอกไว้แล้วล่ะ
ว่าไปขอนแก่นสิขอทำยังไปได้บ่ใช้ก็บ่ถือจ้างเดือนละสองพัน
ว่าได้ต่อกูจีบเบิ่งถามกูจีบเบิ่งเนาะ น้องที่ไม่ได้เสียเงินน่ะนะ ถามกูจีบว่าไปนี่ไปไหนนี่บ้า คนป่วยมันเมียจะไปถามไป มันจะไม่ได้เสียเงินเข้าไปถามเขาไปเขาไปเขาไปนั่นว่า
งูเห่าตาหลายตัวมัน เออแม่น
คนบ้านไหนวะเนี่ยอ่อน
คือว่ากัน
ฮะ
นี่
ว่าเป็นนายกนี่แม่
นักเลงนี่ จักคนต้องเชิญเนาะ
บอกคนแถวบ้านเฮา
เนี่ยคือมัน
คนกำลังออกมาเด็กก็ว่าถึงมันพวกแฟนเขาไปอีหวนก็ได้แล้วเรามาไปเบิ่งมันญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นจากมันญี่ปุ่นสิไป
เดี๋ยวก็โทรบอกไอ้ปุ้ยถามไปเลยเฮ้ย
เลี้ยวไปก่อนเลยเลี้ยว
ไปถามบอกไอ้ปุ้ยโทรบอกถามกูสิเบิ่งแล้วเขาไปได้บ่
ก่อน
โอ้ย
คือไปเว้าแล้วล่ะก็ผู้พ้นแล้ว
ภาษาแล้วก็ต้องมาเว้าดอก
ฮะ
ภาษาแล้วก็ได้ต้องบอกต้องบอกต้องต้องภาษาแล้ว
เขาไปเห็นวะนี่
คนดีคนดีภาษาไหนเองดอก
นั่นล่ะเขาบอกต่อไปเขาไปบ้านกูเขากูสิคนเลย
ก็ได้
เจ้าบอกมันมันจะมาไปเซ็นเลยใครๆบ่บอกคือกี่บ่จักดอก
เขาก็บอกว่าคือไปบอกตั้งหมู่บ้านนี่แม่
บอกแล้วก็บอกกันก็ก็รู้เรื่องมันไม่บ่บอกที่บอกไปเขาเจ้าบ่บอกไปอยู่จักนำเจ้าเนาะ
ฟังคำตอบเพิ่นซื่อๆ เพิ่นสิ